ครับสวัสดีครับผม วันนี้มาเรียนรู้ การ คัดดอกมะละกอครับผม ทำไงเราจะ ทำให้มะละกอของเราครับเป็น ที่ต้องการของตลาดนะครับผม การปลูกมะละกอ ใช้เวลากว่าจะติดลูกก็ประมาณ สัก9 เดือนครับ 8-9 เดือน ถ้าเราดูดอกไม่เป็นคัดดอกไม่เป็นครับทำให้เสียเวลาในการปลูกครับผมวันนี้มาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ดอกมะละกอครับมีอยู่3อย่างครับ มีดอกตัวผู้ดอกตัวเมียและก็ดอกกระเทยนะครับผม ทำการคัดดอกมะละกอทำยังไงให้ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับมาดูครับนี่ดอกตัวผู้ครับลักษณะของดอกตัวผู้ครับ ลักษณะถ้าปลูกแล้วเป็น ลักษณะแบบนี้ยาวแบบนี้ก็ให้ตัดต้นทิ้งเลยครับเพราะมันจะไม่มีลูกครับ มีลูกก็ ไม่สมบูรณ์ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับผม ต่อไปก็ดอกตัวเมียครับดอกตัวเมียเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นดอก ข้างล่างจะใหญ่จะตูมแล้วปลายจะแหลมนะครับผม ถ้าลักษณะแบบนี้ลูกออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ติดลูกก็จริงแต่ไม่เป็นที่ของไม่ต้องการไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับผม ก็ดอก กระเทยนะครับดอกกระเทยลักษณะของดอกกระเทยเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่คือดอกที่สมบูรณ์เพศครับ ถ้าเป็นดอก ถ้า ปลูกแล้วดอกเป็นอย่างนี้ครับ ก็ให้เก็บไว้เลยครับนี่คือดอกสมบูรณ์เพศครับลูกออกมาลักษณะเป็นอย่างนี้เป็นตอร์ปิโดครับ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ การปลูกมะละกอสำคัญมากครับ การปลูกอะไรก็แล้วแต่ครับสำคัญมากต้องเรียนรู้วิธีการว่า ตลาดต้องการแบบไหน ผลลักษณะของลูกเป็นยังไงอะไรยังไงเราก็ ต้องดูให้เป็นครับดูดอกดูการคัดดอกดู วิธีการ ทั้งหลายเลยครับ ต้องเรียนรู้ ให้มากๆ <laughs> ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับผม ครับขอบคุณที่รับชมช่องชอเกษตรเรียนรู้เกษตรพอเพียงครับสวัสดีครับ